ถ้าคุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้ นั่นหมายความว่า เรามีดวงสัมพันธ์กันค่ะ วันนี้อาจารย์แอนจะมาเปิดไพ่สุ่ม สำหรับคนที่กำลังสร้างชีวิต ว่าไพ่ต้องการบอกอะไร ถ้าพร้อมแล้วตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าสำหรับคนที่สร้างชีวิตนะคะ ตอนนี้ อ่ะบอกเลยนะคะว่าไพ่ที่อาจารย์แอน ได้หยิบมาดีมากๆนะคะสำหรับคนที่สร้างชีวิตนะคะ ต้องบอกเลยว่าคนที่สร้างชีวิตนะคะโอ้โหณตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเปิดทางนะคะไม่ว่าการเงินสิ่งที่คุณคาดหวังอุปสรรคการงานที่คุณพบเจอต่างๆคุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะคะเทพนะคะฤาษีอ่ะพ่อปู่นะคะอะไรก็ตามนะคะที่ท่านนับถืออยู่ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอให้ผ่านพ้น วิกฤตต่างๆไปให้ได้นะคะแล้วก็อาจารย์แอนนะคะแนะนำนะคะให้ กินมังสวิรัตินะคะมีโอกาสกินมังสวิรัติและที่สำคัญนะคะ อ่ะทำบุญนะคะทำบุญกับพระสงฆ์นะคุณจะได้ยืนหนึ่งเรื่องงานแน่นอนนะคะต้องบอกเลยว่าคุณกำลังสร้างชีวิตนะคะคุณจะได้ยืนหนึ่งในเรื่องของงานและยืนหนึ่งในเรื่องของชีวิตจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะขอให้คนที่กำลังสร้างชีวิตจงมีกำลังใจขับเคลื่อนชีวิตประสบความสำเร็จกันทุกคนค่ะ